ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง ในเรื่องของ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปจากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับ17จิตมโนวิญญาณ อานนท์ ก็คำนี้ว่า เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูปดังนี้ เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ เธอต้องทราบความข้อนี้โดยปริยายดังต่อไปนี้ เหมือนที่เรากล่าวไว้แล้วว่าเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดา นามรูปจะก่อตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้ว สลายลงเสียแล้ว นามรูปจะบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชาย หรือเป็นหญิงก็ตาม ขาดความสืบต่อ นามรูปจะถึงซึ่งความเจริญงอกงามความไพบูลย์ได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของนามรูปนั่นคือวิญญาณ อานนท์ ก็คำนี้ว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ เธอต้องทราบความข้อนี้โดยปริยายดังต่อไปนี้ เหมือนที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณไม่ได้มีที่ตั้งอาศัยในนามรูปแล้ว ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์ คือชาติชรามรณะ ต่อไป จะปรากฏได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัย ของวิญญาณคือนามรูป อานนท์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกจึงเกิดบ้าง จึงแก่บ้าง จึงตายบ้าง จึงจุติบ้าง จึงอุบัติบ้าง ทางแห่งการเรียกก็มีเพียงเท่านี้ ทางแห่งการพูดจาก็มีเพียงเท่านี้ ทางแห่งการบัญญัติ ก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญา ก็มีเพียงเท่านี้ ความเวียนว่ายในวัฏฏะ ก็มีเพียงเท่านี้ นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณตั้งอยู่ เพื่อการบัญญัติซึ่งความเป็นอย่างนี้